ตอนสุดท้ายถือปลาเสริมตัวเดียวทุกคนเลย ปลาลูกน้ำเช้าเย็นขนาดเลย อืม ปลาปลุกเลย ปลุกตัวใหญ่เลยทุกคนเลย มองฝนลาวปลาเชื่อทุกคนเลย โลกไฟก็ได้ใจขนาด ลม อ่ะทักทายสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมมื้อนี้ก็ นอนหน้าทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ ซื้อหม้องไว้เบ็ดก็ซื้อเบ็ดแต่เฮาฮื้อเลยเมื่อคืนนี้ มันยามถือปลาสามตัวเฮาก็ได้ฮื้อมื้อนี้นะ มาแต่ยามมองยังเอา งูเอาควายออกทุกคนเลย อืม เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ยังน้อยเดียว ประมาณ สองสามมื้อก็แล้วเนาะแล้วแล้วก็เฮยตาดอนมาปั่นเฮยแล้วก็เฮาสิได้ เข้าป่าทุกคนเลยค่าน้ำข้าวน้ำน้ำสิเข้าป่ากันนะ พยายามมองก็ตอนนี้ก็ ตะเวนก็กำลังสิออก ตื่นมาเสียงนกก็ฮ้องแซวแซวทุกคนเลย บรรยากาศก็โอ้ตอนเช้านี่เย็นขนาดเลย เฮาสิลงน้ำตอนเช้านี่ ปลาตัว ผมเป็นหนาวบ่ทุกบ่นี้ ท่านแจ้งในตะเวนก็ท่านได้ขึ้นทุก อาจจะเห็นมองมอง โอ้โหปลาน้ำลึกขนาดเลยทุกคนเลย ปลาขอมาแล้วได้ เดี๋ยวขอตัวนึงเลย พอโดนกระสืบสองโตเลย มานอยู่ทุกคนเลย หากยามตอนหนึ่งมานอยู่ เราสิยามล้างต่อไปก็ ปลาดุกเลย ปลาดุกตัวใหญ่เลยทุกคนเลย ตอนสุดท้ายบาทนี่ สิมานบ่ อืม อืมปลาซึมเลยได้ ตอนสุดท้ายถือปลาเสริมตัวเดียวทุกคนเลย ปลาลูกน้ำเช้าเย็นขนาดเลย อืม ถือว่ามานอยู่ทุกคนเลย พอได้อยู่ได้กินนะ ปลาดุกปลาเสริม ลายโตอยู่ได้มันนี่กะ เลาะมือบาดนี้ แดดก็กำลังสิออก ตะเวนกำลังสิออกเด้อทุกคนเลยโอ้ มีหากินกันยะทุกคนเลยเสื้อมองกะเสื้อคู่มือพ่นบีทึก ทึกบ่หลายปานใด โอ้ปลาเขาถือว่าได้อยู่นี่หลายเติบทุกคนเลย เอาขึ้นไว้ตอนเทงเอาจีเฮ็ดอยู่กินมาเนี่ยเอางูควายออกก่อนมาดิ พุ่นนะงูควายกัน งูชะงอกอยู่จะกินหญ้าเลย ไว้นี่ขึ้นมาตอนเทงยังเฮ็ดกิน อืมเอางูควายออกแล้วทุกคนเลยไปดิ ไปหาเกี่ยวเข้าก่อนมาดิ เข้าก็ยังบ่หลายด้วยทุกคนเลยนี่อย่างนี้ไปนี่ยาวๆไปนี่นะ เอาอีกสองสามมื้อก็แล้ว เกี่ยวข้าวยังทดแถวนี้แหละทุกคนเลย เฮาก็ได้ขึ้นหายอยู่กี่ก็ทุกคนเลย โอ้เกี่ยวข้าวยังบ่แล้วอยู่เออนี่ก็นอนทาพุ่นนะ โอ้ตัวยุงจะไปเลยเลย นี่สีแกงป่าใส่หมกโบกทุกคนเลย อ่ะหมกโบกอะ โอ้หลายอยู่ละ เออมาโคป่า วันนี้ทุกคนเลย โคป่าแกงป่า แกงป่าใส่หมกโบกถือว่าถือหลายอยู่ได้มันนี่ก็ได้พอได้กิน
นี่กินลาบปลาอันนี้ดินะมัน
นี่ห้าโตนึง
ที่พ่อลาบปลาดิ
มื้อนั้นก้อยคักเลย
กินลาบหมูดิ
ผ่าโบกสมอก่อนทุกคนเลย ใส่ปลาแล้วซื้อเลย บะโบกกะ เริ่มลายช่วงนี้นะ กินกับไปไวมาแล้ว มันเป็นลายเลย แกงกินในมันครับนี่ โบกปาดใช้หม้อแล้วแล้วทุกคนเลยพอจุดยี่เต็มหม้อนะมันนี้นะ ปลาก็หลายเติบ มาตำแจ่วก่อนมานี่ ตำแจ่วมันพริกดิบนี่พอเผ็ดกะ เผ็ดน้ำหม้อเผ็ดได้เดี๋ยวนี้นะทุกคนเลย ตำแจ่วก่อน ตำเผ็ดชื่อแกงก่อน
ชื่อคนเดียวหรือว่าตาม
หม้อพดพอแล้วเสียข้าวเนาะโอ้เกลือหมดแล้วบ่นี่นะ
อืมมันค่าเข้าซับขึ้น
เชื่อโบยนะมาด้วย
เอามือใบข้าวก่อน
เชื่อลายเข้มลาย จะลอยสุกทุกคนเลย ไฟกันมองฝนลาวป่าเชื่อทุกคนเลย โอ้ไฟก็ได้ใจขนาด ลม เลือกกุ้งกุ้งตึกจิลุงคืนนี้ทุกคนเลย
มันก็ดอกมันว่า
เธอจะกระชามนี่เปล่า
เธออะไรวะ ไม่ได้ยานอีกยานจูทื่อ
อืม ทำเส้นมะเกาะทุกคนเลย เกาะอ่ะ ชอกมา แกงเขาก็จะชุกแล้วนะจะน้อยชุกแกงกะเอาปลาเสือแล้วกินนี่
ได้มันอยู่ได้โอ้ยดอก มันผิดปะทุน
อืมตำซึมะเกาะ ก็ตัว กอยป่าคักได้กอยแต่ขันป่า
สักงูก่อน
อืมเสือโคโคย หมอแก่เขาคือละชุกเลยแต่คนเลย ปงก็หิวข้าวละ ก็ตัว อืม นี่ของกินเท่ากันเรียบร้อยทุกคนเลยว่าตำกุ้งตัวนี้นะ ตัวนี้แกงปลา อ้าวติบข้าว มามาทุกคนกินข้าวเช้ามันเดียวมื้อนี้ กินข้าวเช้ามื้อนี้นะถือว่าเฮานอนอยู่พี่เด้นอนแล้วก็ ลงเกี่ยวข้าวแต่เช้าเช้านี่แล้วก็มาขึ้นมาให้อยู่ให้กิน มาทุกคนมีตำกุ้งแน่แล้วก็แกงปลาเส้นมะโบกมื้อนี้นะ ปลาตำกุ้งเป็นที่แซ่บนะ อืม หอมมะกอยกอยปลาซิวเลย
อืม โอ้ย สาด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 
อืม
บอกพอดีกินมือพอดี
อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะเมื่อคืนนี้นอนหน้า นอนกะซื้อมอง เออเมื่อคืนนี้ก็ซื้อเบ็ดน้ำเบ็ดกะยามแล้วก็หื้อเลย เสาร์นี้ยังแต่มองมองเขาก็ได้ไปยามเสาร์นี่ก็ถือปลา ถือว่าลายเติมนะทุกคนเลยมา แกงเสื้อหมูโบกปลาตัวคักอยู่อืมอ่ะมาวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพลงนี้คลิปหน้าพอได้ไหม ขอบใจที่ติดตามเลยครับชมคลิปหน้าไปลุ้นกันใหม่ทุกคนเลย